ทำไมวันนี้พ่อถึงว่างมากินข้าวกับลูกล่ะ
เพราะข้าคิดว่ามันถึงเวลาสำหรับเจ้าแล้วล่ะที่จะต้องสืบทอดบัลลังก์ต่อจากข้า
แล้ว ลูกต้องทำยังไงบ้าง พ่อ เดี๋ยวก่อนพ่อ
ไม่ข้าไม่ฟังเจ้าหรอก
พ่อไม่เคยฟังลูกเลย
แล้วเจ้าเคยฟังข้าบ้างหรือเปล่า
ลูกน่ะไม่ได้อยากเป็นแบบที่พ่ออยากให้เป็น ในโลกนี้ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่เป็นคือตัวเรา
All in a thousand different flavors. I wish that I could taste them all night.
นี่นี่เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย แล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนกัน ทำไมจำอะไรไม่ได้เลย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
องค์ชาย
องค์ชายอยู่ไหนครับ
เจ้าเห็นองค์ชายข้าไหม
ข้าอยู่ตรงนี้
เอ๊ะเหมือนข้าได้ยินเสียง
ตรงนี้
นี่นะ
เฮ้ยนั่นไงองค์ชาย
ข้าอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย
ชาย ชายครับ
อ๋อ อ๋อ
อาเชอร์อาเชอร์อาเชอร์เป็นยังไง
อ๋อข้าเจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงไหน
ตรงนี้เนี่ย
อาเชอร์อาเชอร์เป็นยังไงบ้าง
ข้านี่นี่นี่พวกท่านเป็นใคร ข้า ข้าจำอะไรไม่ได้เลย
นี่ท่านจำอะไรไม่ได้เลยเหรอโถอาเชอร์ของฉัน รีบพาองค์ชายไปรักษาตัวที่วังเร็วเข้า
ครับ มาครับองค์ชาย เชิญครับ
อาเชอร์อาเชอร์ลูกข้าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ร่างกายของอาเชอร์ปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
โล่งอกไปที
แต่แต่ว่า
แต่อะไร
เขาจำอะไรไม่ได้เลยค่ะแม้แต่ชื่อตัวเองหรือว่าตัวเองเป็นใคร
โธ่อาเชอร์ลูกข้าเพราะข้าเองเพราะคำพูดของข้าที่ทำให้เจ้าต้องเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรนะคะเราจะช่วยกันฟื้นความทรงจำของอาเชอร์สักวันอาเชอร์จะจำได้ค่ะ
ข้าขอไปดูลูกข้าหน่อย อาเชอร์อาเชอร์ลูกข้า ข้าดีใจจริงๆเจ้าไม่เป็นอะไรมาก
เออ ข้าไม่เป็นอะไรมากแล้วล่ะครับ ว่าแต่ ท่านท่านเป็นใครกันเหรอครับ
นี่มงกุฎข้าเล็กเกินไปหรือยังไง ข้านี่แหละคือพ่อผู้ให้กำเนิดเจ้าเองไงล่ะ
ฮะ
ข้าขอโทษนะที่ข้าดูแลเจ้าไม่ดีพอจนทำให้เจ้าต้องตกธารน้ำแข็งไป ต่อไปนี้ข้าจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด เจ้าจะเป็นผู้ที่คู่ควรที่เป็นราชาคนต่อไปต่อจากข้า
โห จริงเหรอครับ
เจ้าลองมองไปรอบๆนี่คือของข้าและเจ้าทั้งหมดเลย
อ๋อ คือ ข้าลองพยายามนึกดูแล้วแต่ ข้ายังจำอะไรไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนข้าจะรอตอนที่เจ้าพร้อม
นอนต่อดีกว่า
อาเชอร์ อาเชอร์เป็นยังไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
คือข้าดีขึ้นมากแล้วล่ะเอ่อขอบใจเธอมากนะแล้วเธอเป็นใครกันเหรอ
ฉันน่ะเหรอ คือฉันอะ
เอ่อ
คือฉันเป็น
โอ้ยไม่ฟังแล้ว
เดี๋ยวสิคือฉันน่ะเป็นคู่หมั้นของเธอไง
คู่คู่มั่นเหรอ
ใช่เราสองคนเป็นคู่หมั้นกันแล้วก็กำลังจะแต่งงานกันด้วยนะ
เดี๋ยวแต่งงานด้วยเหรอแต่แต่ฉันยังจำอะไรไม่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวอยู่ไปเธอก็รักฉันเองแหละ เอางี้ดีกว่าอาเชอร์เราไปเดินเล่นกันนะไปเร็วอาเชอร์
ยังไม่ได้นอนเลย
การเป็นราชา ต้องอดทน มีวินัย ต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ ไหนขอดูหน่อย นี่นี่มันอะไรเนี่ย ลายมือหรือลายตีน ถ้าอ่านไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอาเป็นว่าการแก้ไขปัญหาต้องแก้โดยสติอย่าใช้อารมณ์เพราะการใช้อารมณ์เป็นการกระทำของผู้มีปัญญา เอาล่ะข้ามีงานต้องไปทำวันนี้พอแค่นี้ก่อน
ฮะนี่ นี่เธออีกแล้วเหรอเนี่ยตามฉันอยู่เรื่อยเลยไม่มีอื่นไปทำหรือไง
ก็นี่ไงงานของฉัน
ฮะงานอะไรของเธอ
งานของฉันคือการดูแลแล้วก็ว่าให้กำลังใจเธอไง
ฮะทำไมหัวใจเราถึงเต้นแรงแบบนี้ แล้วพ่อแม่ของเธอล่ะ เธอไม่ไปดูแลพ่อแม่ของเธอหรือไง
แม่ฉันจากไปแต่ฉันยังเด็กแล้วแหละ ฉันอยู่กับพ่อน่ะ พ่อเป็นขุนนางที่นี่
อ๋อ เธอน่าสงสาร เธอต้องการใครสักคนมาดูแล และฉันนี่แหละ ที่จะไปดูแลเธอ คนหล่ออย่างฉันนี่แหละ
อ๋อเดี๋ยว ฉันต้องไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อนอีฟ
คือ คือฉัน ฉันมีงานต้องไปทำอ่ะ
เออ
ฉันขอตัวก่อนนะ
เออ ฮะ เธอน่ารักจริงๆ
พร้อมหรือยังอาเชอร์
พร้อมแล้วครับ จับดาบแบบข้า ฟันแบบข้า ไอ้ ยังไม่ดีพอเอาไหม
ครับพ่อ
เฮ้ย เอาละก็ถือว่าดี วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เอามากินน้ำกันก่อนเร็วหนุ่มๆ อันนี้ของลูกครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนนี้ของคุณค่ะ เป็นไงบ้างครับลูกแม่เหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยมากเลยครับแม่
ฮะเหนื่อยอย่างนั้นเหรอจะไปเหนื่อยอะไรกัน ตอนนี้ข้าฝึกกับปู่ของเจ้าหนักกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะดูกล้ามข้าดิ ทำไมไม่ออกช่างมันแต่ว่า หมดเวลาแล้วล่ะข้ามีงานต้องไปทำต่อ
อ๋อฉันก็มีงานเหมือนกันค่ะ งั้นเราไปด้วยกันนะคะ
งั้นเราไปกันเถอะ
อุ๊ยน้องแมว น่ารักจังเลยทำไมหน้าเหมือนจีจี้จังเนี่ย วะ
โอ๊ย
ไพเพอร์ เธอมาทำตรงนี้เนี่ย
โอ๊ยไม่ได้มาทำอะไรแก
อืมขอโทษนะฉันตกใจอ่ะ
แล้วแกจะตกใจอะไร เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะ
แล้วที่มาหาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยแก ฉันก็แค่คิดถึงแกเฉย
อืม
ๆอ้าวเป็นอะไรอ่ะทำไมทำหน้านั้น
คือฉันรู้สึกเบื่อแกเวลาที่ฉันทำอะไรแบบที่พ่อสอนแล้วฉันรู้สึกไม่ค่อยอยากทำมันเลยอ่ะ
อ๋อ งั้นเราไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันไหมไป
โห นี่ห้องของแกเหรอ สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยก็ใกล้วันคริสต์มาสแล้วอะแก ก็เลยจัดเป็นธีมคริสต์มาสซะหน่อย ในห้องฉันมีผ้าสวยๆด้วยนะ อ่ะฉันให้แก
มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
หุยลองใส่สิลองใส่ เป็นไงใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
แบบเนี้ยเหรอ
อาผูกจ้าผูก มีอีกมีอีกแก อ่ะ หมวกด้วย
เป็นไงบ้างอ่ะ
หุยสวยมากเลยเพื่อนรัก
แล้วที่เรียกไม้อ่ะ เรียกมาแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่แค่นี้จ้า ไปเต้นกันดีกว่าแก
ฉันเต้นไม่เก่งอ่ะ
ลอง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 
สนุกจังเลยไทเทอร์
ดีใจจังที่แกมีความสุข
เนี่ยรู้ไหม เวลาฉันอยู่กับเธออะฉันรู้สึกสบายใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อยากรู้ไหมล่ะว่าเพราะอะไร
อืม คงเป็นเพราะว่าได้ทำอะไรบ้าๆแบบนี้มั้ง
ใช่มันก็ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่ง แกเห็นไหม แกได้ทำแบบที่แกอยากทำได้เป็นอย่างที่แกอยากเป็น แกจึงมีความสุขไง
แต่ว่าไทเทอร์ ฉันก็คงเป็นแบบนี้ได้แค่ตอนอยู่กับเธอเท่านั้นแหละ เพราะว่าถ้าฉันกลับไปอยู่กับพ่ออ่ะ ฉันก็ต้องกลับไปเข้มแข็งเหมือนเดิมอ่ะ
แกต้องเลิกแคร์คนรอบข้าง แกต้องเชื่อในตัวเองกอดตัวเอง แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเอง ทุกคนมีดี แล้วเวลาที่แกมีอะไรไม่สบายใจนะระบายกับฉันได้ตลอด เห็นฉันเป็นโถส้วมไม่ใช่แก
เฮ้ย เหมือนอยู่นะแก
โอ้ยเอ็ม
เอ็ม แล้วจะทำอะไรอ่ะ
พ่อ
พ่อรอตรงนี้นะ
โอ๊ย ไม่พ่อ
พ่อ
นะ
ลูกแกทำอะไร ข้าสอนเจ้าเป็นราชานะแต่ข้าไม่เคยสอนเจ้าทำอะไรแบบนี้
พ่อเคยถามลูกบ้างไหมว่าลูกอยากทำแบบนั้นหรือเปล่า พ่อไม่เคยถามลูกเลย พ่อเอาแต่สิ่งที่พ่อคิดว่าดีมาให้ลูกทำ ลูกไม่ชอบ ลูกไม่อยากทำ
แต่ข้าสอนเจ้าเป็นราชานะการที่ข้าสอนเจ้าเป็นราชามันไม่ดีตรงไหน
ไม่ ลูกไม่ฟัง ลูกจะเป็นตัวของตัวเอง
และสิ่งที่ข้าสอนเจ้าล่ะ เจ้าได้สนใจบ้างไหม เจ้าเป็นข้าเป็นพ่อมันหรือเปล่าเนี่ย
แต่สิ่งที่ลูกเป็นมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ใช่หรอพ่อ
นี่เจ้าไม่เดือดร้อนใครอย่างนั้นเหรอ เดือดร้อนใครได้ไงล่ะยังพ่อของเจ้าอ่ะ
ทั้งสองคนใจเย็นๆกันก่อนนะคะ
อยู่นั่นไปเปอร์ นี่ไม่ใช่เรื่องของเธอ แล้วจำใส่หัวไว้ด้วย ว่าที่ลูกฉันเป็นแบบเนี้ยเพราะแก
อย่าว่าไพเพอร์นะ เธอไม่ผิดที่ผิดคือลูกเองที่เกิดเป็นลูกพ่อ
นี่เจ้าช่างกล้านะ ข้าจะกักขังบริเวณเจ้า
ไพเพอร์
จะได้สำนึกในสิ่งที่ทำลงไป ทหาร อยู่ไหนทหารอะ
ครับ
เอาลูกชายของข้าไปขังซะ
ครับผม
พาฉันไปนะไพเพอร์
มาครับผู้ชาย
อย่าทำเอ็มนะ
ไปแล้วครับ
ปล่อยนะ
ไปครับ
ไพเพอร์
เดี๋ยวครับ เดินครับผู้ชาย นี่สิครับ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไม่เชื่อผู้ชายหรอกครับ
นั่นมีคนกำลังขโมยมะม่วงอยู่
เฮ้ยไหนไหนจริงปะเนี่ย เฮ้ยองค์ชายอย่าหนีรอก่อน
พี่หอยไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ เฮ้ย ทำอะไรกันนะ ต่อไปนี้ฉันจะเป็นตัวของตัวเองและก็จะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ
เอ็มได้ตายไปจากโลกนี้แล้ว ต่อไปนี้ฉันชื่อเอ็มม่า โอ๊ยโอ้โห หมอก็ทำมาดีเหมือนกันนะเนี่ย ตาก็สวย จมูกก็สวยอ๋อดูไหปลาร้าฉันสิ โอ๊ย เฮ้ยงวงช้างได้หายไปแล้ว โล่งขึ้นเยอะเลย ไปทำอะไรที่มันเป็นตัวเราดีกว่า
คุณคะ หมอบอกว่าช่วงนี้คุณไม่ยอมทานข้าวเลย ถ้าคุณไม่ทานข้าวคุณจะทานยาได้ยังไงคะ มันจะไม่หายเอานะ
ข้าไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น
นี่มันก็สองปีมาแล้ว ลูกของเราจะเป็นยังไงบ้างนะ
ข้าก็พูดกับเขาไปแบบนั้น ถึงข้าจะเกลียด แต่ข้า ก็คิดถึงเขา
แล้วถ้า ลูกกลับมาคุณจะทำ ยังไงคะ พักผ่อนเถอะค่ะ นั่นใคร ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
อุ๊ย เสียงนี้คุ้นๆนะ
เอ็ม
แม่
เอ็มลูกแม่เอ็ม
ลูกคิดถึงแม่ที่สุดเลย
ดูลูกสิหนูสวยขึ้นเป็นกองเลย
ลูกได้ข่าวว่าพ่อป่วยเพราะลูกเหรอแม่
พ่อก็ทำงานหนักนะลูกก็เลยไม่ค่อยสบาย
ลูกอยากไปเยี่ยมพ่อ แต่ดูลูกตอนนี้สิ พ่อคงรับไม่ได้แน่ๆ
โถเอ็มลูกแม่
ไม่ค่ะแม่ ลูกชื่อเอมม่า
เอออ๋อจ้ะเอ็มม่า งั้นเราไปหาพ่อกันนะลูก
แม่ ลูกกลัว
อย่ากลัวเลยวันนี้เลยวันที่พ่อเขาดีใจที่สุดที่ได้เจอลูกไปกับแม่นะ คุณคะ รู้ไหมคะวันนี้มีใครมาเยี่ยมด้วย
ข้าไม่อยากเจอใครทั้งนั้น
รีบไปหาพ่อเลยลูก
พ่อ พ่อเป็นยังไงบ้าง
นี่ นี่ นี่เจ้าเป็นใคร อ๋อ
พ่อ พ่อเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
นี่ นี่ ฮะ น่า นี่เจ้าเอ็มเหรอ
พ่อ ลูกเป็นห่วงพ่อแทบแย่นะ
ไม่ ออกไปซะ หายไปตั้งนานนึกว่าจะปรับปรุงตัว และกลับมาเป็นแบบนี้เหรอ
ลูกก็อยากให้พ่อยอมรับที่ลูกเป็นแบบนี้เหมือนกันนะพ่อ
คิดว่าข้าจะยอมรับอย่างนั้นเหรอ ลูกจะเป็นกระเทยอ่ะ
ใจเย็นค่ะคุณ
แล้วลูกเป็นแบบนี้ลูกผิดตรงไหน ลูกมีความสุขที่ตัวเองเป็นแบบนี้
แล้วความสุขของข้าล่ะ ข้าจะเป็นพ่อเจ้าอ่ะต้องได้สนใจบ้างไหม
พ่อฟังลูกบ้างดิ ลูกเป็นแบบนี้แล้วลูกผิดตรงไหน ลูกไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร
ข้านี่เองล่ะเดือดร้อน คนอื่นเขาก็ว่าแต่ลูกข้าเป็นกระเทยลูกข้าเป็นกระเทย
อยู่แน่ค่ะ เมื่อก่อนอ่ะคุณก็เป็นกระเทยเหมือนกัน
ฮะ
ฮะ
ก่อนที่คุณจะฟื้นจากการตกทานน้ำแข็งคุณก็ตุ้งติ้งเหมือนกับลูกนั่นแหละ แล้วเมื่อพ่อคุณรู้เข้าเขาเลยอยากให้คุณกลับมาเป็นผู้ชายอีกครั้งแต่คุณไม่ยอมคุณจะหนีออกไปจากวัง
เหมือนหนูเลย
แต่ที่ไม่เหมือนก็คือคุณพลัดตกลงไปในธารน้ำแข็งจนคุณจำอะไรไม่ได้เลยไง ไม่เห็นภาพเลยสิ ตอนนั้นก็เป็นเวลาสามวันแล้ว ก็ยังไร้วี่แววที่จะพบคุณอยู่ดี ฉันรู้สึกใจสลาย และในคืนนั้นเองเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ฉันหมดหนทางที่จะช่วยคุณแล้วจริงๆ ฉันเลยตัดสินใจขอพรจากดวงจันทร์ ขอให้คุณยังปลอดภัย ดวงจันทร์เอ้ย ขอให้พระคนนี้ได้เจออาเชอร์ทีนะ สาธุ และหลังจากที่ฉันขอพรเสร็จไปได้ไม่นาน ทหารของวังก็เดินมาพูดว่า
คุณอีฟครับ เราเจอตัวคุณอาเชอร์แล้วครับ
เป็นไงไม่เหมือนโกหก ฉันดีใจมากที่คุณยังไม่ตาย แต่ ในความโชคดีก็มีความโชคร้าย เพราะคุณกลับจำอะไรไม่ได้เลย และเมื่อพ่อของคุณรู้เข้า เขาถึงบอกว่า
เป็นแบบนี้แหละดีแล้ว ข้าจะให้เขารู้ในสิ่งที่ข้าอยากให้รู้เท่านั้น เธอต้องช่วยฉันอีฟ อย่าให้เขารู้เป็นอันขาด ว่าเขา เคยเป็นกระเทย
ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่นี่ยังเหมือนความฝันของฉันที่ได้อยู่กับคุณเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ พอพอจริงๆฉันไม่อยากให้ช่วงเวลานี้มันหายไปเลย
นี่มันโกหกไปนั้นอ่ะ
ฉันขอโทษ พ่ออย่า
แต่ต้องควรจะบอกข้าก่อนสิ ออกไป ออกไปนะ นี่เคยเป็นกระเทย โอ๊ย เฮ้ยฉันจำได้แล้ว
แม่ ไม่เป็นไรนะแม่ อย่างน้อยสิ่งที่แม่ทำก็ทำด้วยความรักที่มีให้พ่อจริงๆ
แต่แม่ไม่ควรทำแบบนี้เลยแม่ไม่ควรทำแบบนี้เลยลูก
ลูกว่าสักวันหนึ่งพ่อจะต้องเข้าใจเรานะแม่ แม่อย่าร้องไห้นะ อย่าร้องไม่เป็นไร
อีฟ อีฟ ฉันเสียใจนะที่เธอโกหกฉันอะ แต่ว่า ฉันมั่นใจนะ ว่าความรักของเราอะ มันเป็นเรื่องจริง
ขอบคุณนะเชอขอบคุณจริงๆที่เข้าใจฉัน
ส่วนเจ้า ลูกของข้า ข้าขอโทษนะ ที่ข้าไม่เคยสนใจเจ้าเลย ไม่เคยถามเลย ว่าเจ้าอยากเป็นอะไร หรืออยากทำอะไร แต่ว่า จากนี้ต่อไป ข้าจะไม่บังคับเจ้าอีกแล้วนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ ลูกรักพ่อที่สุดเลย
โอ้ อืม ไป งั้นเรากลับกันเถอะ
มาค่ะ
เหล่าประชาชนทั้งหลาย ฉันมีเรื่องจะมาประกาศให้ทราบ เราจะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองขึ้นใหม่ ให้ทุกคนมีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศชาย เพศหญิง หรือเพศใดๆก็ตาม อีฟ ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่คอยดูแลและให้กำลังใจฉันมาตลอด
ไม่เป็นไรหรอกก็บอกแล้วไงว่าเนี่ยคืองานของฉัน
แหมพ่อขาชุดนี้ใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะคะ
บ้าชุดปกติ ชุดปกติ ไป